โดนกูเยตูดแน่มึงโดนกูแน่
สัตว์
โอ้ยมันแรงมากแต่อย่าพลาดสายตา เราต้องต่อยที่ ลำตัวของมันมาเปิดออกอยู่
ตอนนี้แหละ
กูรู้นะว่ามึงจะเล่นลำตัวที่กูแต่ไม่ต้องห่วงเพราะกูฝึกฝนมาแล้วถ้ามึงคิดจะเล็งลำตัวคนนี้แต่มันแลกกับการชัยชนะกับ ชายคนนี้อเดสันน่ะกูยอมแลก อ้าวเฮ้ยกูต่อยอะไรขนาดนี้เขาไม่ตายอีกเนี่ย โดนกูซิดหยอแววตานั้นมันเฮี้ยอะไรวะน่ะกูไม่รู้เว้ย เอ้ย แล้วแขนกูน่ะตายไปแล้วแขนซ้ายนะแต่มึงรู้หรือเปล่า
กูยังมีอีกแขนหนึ่ง น้องสาวกูมาแล้ว โอ้ยก่อนนี่สัตว์